บรรยากาศฝนตกเลยจ้ะทุกคน เบลเยียมฝนตกทั้งวันเลยจ้ะ ตั้งแต่เมื่อคืนมาแล้วตอนนี้เราก็ออกมาข้างนอกนะคะ ชมบรรยากาศฝนเด้อ ตกไม่หยุดเลย พรุ่งนี้น่าจะหยุดแล้วมั้งเนี่ยตอนแรกบอกบ่ายบ่ายสามบ่ายสี่แล้วฝนยังไม่หยุด แต่จะมีเห็ดเด้อทุกคนเด้อตกแบบนี้ <laughs> ตกแบบนี้จะมีเห็ด ตกแบบนี้จะมีเห็ดเด้อทุกคน วิวบรรยากาศฝน ดอกอะไรเหลืองๆข้างทางอ่ะสวยจัง หมดแล้วเนี่ยดอกอะไรไม่รู้สีเหลืองๆข้างทาง มีเป็นแถวเลยแต่ถ่ายไม่ทันถ่ายได้แค่นี้เด้อทุกคนเนี่ยเนี่ยสีเหลืองๆข้างทางเต็มเลย ไม่รู้ดอกอะไรไม่รู้ถ่ายดอกไม้ดอกไม้ข้างทางเด้อเนี่ยเนี่ย ขับเร็ว ดอกไม้ข้างทางบรรยากาศฝนค่ะทุกคน กี่องศาสิบห้าองศาจ้า สิบห้าองศาเด้อจ้าทุกคน สะพานอันนี้สวยเนี่ยสะพานสวยใช่เนี่ย สะพานอันนี้สวยสวยตรงแม่น้ำอ่ะสะพาน ตรงข้ามแม่น้ำเป็นแม่น้ำสวยสะพานโค้ง ถ่ายไม่ทันโอ๊ยโอ๊ย ติดไฟแดงค่ะ ไฟแดง เงียบรถเงียบเลยตอนนี้ไม่มีรถเลย นี่สะพานอะไร สะพานอะไร ตรงนี้ต้นไม้สวยถ้าเปลี่ยนสีนี่จะสวยมากเลยนะเนี่ยเป็นพุ่มเป็นแบบว่าเหมือนถ้ำเลย เหมือนเข้าถ้ำโพรงไม้สวยมากเลยดูดิ สวยมากเลย สวยมากเหมือนเข้าถ้ำ เข้าโพรง เข้าซุ้มเข้าซุ้มต้นไม้ วิวโอเลี้ยง โอเลี้ยงทำงานนะครับโอเลี้ยงวิวฝนตกเออยังไม่หยุดตกนะคะฝนนะคะ ฝนยังไม่หยุด โอเลี้ยงก็ทำงานไปเรื่อยๆเด้อ โอเลี้ยงวันนี้ไม่ขี้เกียจนะคะวันนี้ทำงานนะคะหลายอันเลยนะเนี่ยสามสี่ห้า เอออันนี้เป็นเป็นชานเมืองไงโอเลี้ยงก็เลยทำงานเยอะ ทุ่งสวยบรรยากาศสวย โอ้ยนั่นนั่นสวยนั่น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  นั่นนั่นนั่น สวยอะทุ่งทุ่งสวยจังเลย มีลุงจริงๆด้วยลุงกินน้ำขึ้นหน้าบ้านอีกแล้วค่ะโชคดีโชคดีค่ะ เห็นนะคะนี่นะคะถ่ายให้เห็นกันนะคะทุกคนนะคะเห็นไหมคะลุงกินน้ำขึ้นตรงหน้าบ้าน แต่ว่ามันจะขึ้นตรงนั้นเนาะ ว่าแล้วเห็นแสงนะคะ ขออนุญาตถ่ายเด้อ โชคดีโชคดีนะคะ เห็นลุงกินน้ำนะคะช่วงนี้จะเห็นบ่อย เพราะว่าฝนตกแบบแดดออกอ่ะ ก็จะเห็นบ่อย โชคดีโชคดีเด้อค่ะทุกคนนะคะ เห็นรุ้งกินน้ำจะโชคดีใช่ไหมคะทุกคนแมวแมวเดิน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 ตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมอยู่นั่น ว่าเห็นแดดเห็นแบบเหมือนมีแดดสว่างสว่าง ก็จะมีรุ้งกินน้ำจะหมดละ แล้วก็จะหมดแล้วนะคะ บรรยากาศ รุ้งกินน้ำมองใกล้ๆไหมเห็นใกล้ๆไหม เห็นไหม เดี๋ยวเขาก็จะหมดแล้วเนาะมีไม่นานก็จะหมดเริ่มเริ่มลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆ เริ่มลดลงเรื่อยๆ ดูนะว่าจะกี่นาทีหนึ่งนาที คิดว่าน่าจะสองนาทีเนาะ แสงสว่างสว่าง ถ้าไม่ถ้าไม่มีก้อนเมฆอันนี้ก็น่าจะเห็น น่าจะเห็นเยอะอันนี้ก้อนเมฆบังก็เลยเห็นแค่นี้หมดแล้วเริ่มจะหมด สองนาทีนะเนี่ย เห็นแสงสว่างไงก็เลยเดินออกมาดูเห็นเลยนะคะ รุ้งกินน้ำ โชคดีค่ะโชคดีนะคะ